ในรอบ 3 ปีที่ผ่านมารัฐบาลได้มีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยการประกันราคาสินค้าเกษตร 5 ชนิดทั้งข้าว ปาล์ม มันสำปะหลัง ยางพารา และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งคณะรัฐมนตรีเห็นชอบงบประมาณอุดหนุนโครงการประกันรายได้ด้วยการจ่ายส่วนต่างราคาสินค้าเกษตร 5 ชนิด รวมทั้งสิ้น 276,193 ล้านบาท เพื่อสร้างหลักประกันรายได้พื้นฐานแก่เกษตรกร มีเกษตรกรได้รับประโยชน์แล้วกว่า 8 ล้านครัวเรือน ล่าสุดการประชุมคณะรัฐมนตรี 30 พฤศจิกายนนี้ จะพิจารณางบประมาณให้ความช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่มเติมอีก 155,000 ล้านบาท เพื่อนำไปใช้ในโครงการต่างๆ ทั้งโครงการประกันรายได้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ยางพารา ปาล์มน้ำมัน รวมทั้งสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าว สนับสนุนค่าบริหารจัดการเพื่อช่วยเหลือต้นทุนการผลิตแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อบรรเทาผลกระทบทั้งจากสถานการณ์โควิด -19 ปัญหาน้ำท่วม ภัยแล้ง ขณะที่การบรรเทาภาระค่าครองชีพแก่ประชาชนทั่วไปควบคู่กับการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส 3 และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ รวมทั้งการเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ข้อมูลณวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 มียอดผู้ใช้สิทธิสะสมรวม 41 ล้าน 2 แสนคน ยอดใช้จ่ายสะสมรวมกว่า 191,685 ล้านบาท นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ผ่านมารัฐบาลดำเนินนโยบายการคลังในการช่วยเหลือเยียวยาและพยุงเศรษฐกิจผ่านมาตรการต่างๆเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายและการบริโภค และในส่วนของผู้มีรายได้น้อยรัฐบาลยังคงให้การช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ช่วงต้นปี 2565
เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแน่นอนที่สุดในเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ การที่จะทำให้ทุกคนนั้นมีงานทำมีรายได้ของตัวเอง คือสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่ การเยียวยาแบบในลักษณะที่เป็นการโอนเงิน cash hand out พวกนี้เนี่ยก็คงจะลดลงไป แต่เป็นเน้นในเรื่องของการที่จะแบ่งเบาภาระของประชาชน เช่นเรื่องของการลงทะเบียนในเรื่องของบัตรสวัสดิการในรอบใหม่ ซึ่งคาดว่าในประมาณสักต้นปีหน้านั้นก็เราก็คงจะเห็นในเรื่องของการลงทะเบียน
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันหนักแน่นยังไม่ยุบสภา โดยมองว่าขณะนี้บ้านเมืองมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขจำนวนมาก อีกทั้งหัวใจสำคัญคือการดูแลผู้มีรายได้น้อย และต้องแก้ทั้งระบบให้ได้ วาสนาตระเกตรายงาน